สวัสดีครับอยู่กับผม JigGiCH Channel นะผม วันนี้อยู่ในเกม Move In นะผมย้ายเข้ามาบ้านใหม่ สไตล์ภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยครับ เป็นพิกเซลอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราดูกันว่ามันอยู่ในหมวดหลอนนะ แต่ไม่รู้มันหลอนยังไง Move In โอเค อันนี้เราขนย้ายมาใช่ไหม เราต้องเอาของมาไปที่บ้าน บ้านเราอยู่ไหนเอ่ย สวัสดีครับ โอ้บ้านไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลย เป็นน่าจะเป็นโต๊ะนะอันนี้ โอเค ของก็น่าจะมีเยอะอยู่นะครับผมในรถนี้อยู่ เราหยิบมาแล้วก็เอาไปวางในบ้านก่อน การย้ายบ้านนี่เป็นสิ่งที่แบบว่าวุ่นวายพอตัวเลยครับ กว่าจะจัดสรรบ้านอะไรอย่างนี้ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะผมว่า โอเค แต่ทำไมกล่องมันไม่ยุบสักทีล่ะเนี่ย ในรถอะ เป็นบ้านเล็กนะผมบ้านชั้นเดียว เอ๊ะ มีเสียงครับ ผมเจอตุ๊กตาเหรอ อ๋อผมถือกล่องอยู่อะ ผมวางตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้เข้าไม่ได้ อ่ะ เรียบร้อย มีตุ๊กตาอยู่ อุ้ย อะไรอะ เอารถไปไหนอะกูตกใจเลยเฮ้ย ปิดประตู ไม่ปิดไรเฮ้ยยุงเข้า เขาน่าจะคิดว่าเราไอ้นี่เสร็จหมดแล้วมั้ง ดูก่อน ฮะ ทำไมเพิ่มมา2ตัว เป็นตุ๊กตาเหรอ ปิดประตู เกมบ้าอะไรวะปิดประตูก็ไม่ได้ น่าจะให้เราจัดของครับผม โอเค เป็นชั้นหนังสือนะครับผม แล้ววันนี้ทิ้งไว้ไหนอ่ะ ถังขยะอยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้อ่ะ ถังขยะอยู่นี่ อยู่สักไกลเชีย โอเค เราต้องจัดบ้านครับผม ของที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งไป เป็นโซนห้องนั่งเล่น เดี๋ยวมึงแปะวอลเปเปอร์อย่างเงี้ยเหรอ นั่งไงวะเนี่ย อ้าว แล้วเป็นทีวีปลอม มึงหลอกตัวเองเหรอ สรุปก็คือเป็นบ้านโล่งๆ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โซฟาแม่งแปะผนังเป็นวอลเปเปอร์ ทีวีก็เช่นกัน จะบ้าตาย นี่เราย้ายบ้านจริงใช่ไหม อ่ะ นี่ห้องครัว วอลเปเปอร์ครับ <laughs> มีเตาอบด้วยนะตู้เย็นก็อยู่ตรงนี้ เป็นไงล่ะขาวๆ เปิดได้เปล่าก็ไม่รู้ เราน่าจะเอามาเป็นแบบแปลนบ้านก่อนหรือเปล่า วางแผนว่าตรงนี้เป็นโซฟานะ ตรงนี้เป็นอะไร เราค่อยไปซื้อที่หลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ เป็นคนที่มีแบบการวางแผนที่ดี เพื่อที่จะแบบว่าไปเลือกซื้อแบบว่าตามแพลนเราไว้อ่ะ ดีดีดี เนี่ย เรา ติดวอลเปเปอร์โซฟาแบบนี้ เราก็ต้องไปซื้อโซฟาแบบนี้ ทีวีก็แบบนี้อะไรอย่างนี้ โอเคครับ แกะกล่องก่อน ตรงนี้เป็นห้องอะไร ห้องนอนแน่เลย เป็นตู้ แล้วก็ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ โอเค แล้วเหลือห้องตรงนี้อีก ถังขยะก็อยู่ใกล้ๆ ลากมาอยู่ใกล้ๆไหมเพื่อน อยู่ซะลึกเชียว ถังขยะ อ่ะ ห้องนอน <laughs> ห้องนอนจะแปลกใหม่หน่อย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ นอนได้ปะเนี่ย นอกมืดแล้วครับ ไปทิ้งขยะก่อน จัดบ้านเสร็จภายในวันเดียวเนี่ยนะ จริงๆเป็นไปไม่ได้เลยนะผมที่จะย้ายบ้านแล้วก็จัดบ้าน ในวันที่แบบว่าขนส่งแบบเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะพักผ่อนเพราะว่าเดินทางมา โอเค ตอนนี้มืดแล้ว เราควรนอนไหม เพราะเราจัดบ้านเสร็จแล้วนี่ ปิดประตูปะ ประตูก็เป็นไรไม่รู้สงสัยบ้านราคาถูกไป มีตรงไหนที่เรายังไม่ได้แกะไหม ส่วนหลังบ้าน ฮะ The Man คืออะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ หมายความว่าไงอ่ะ ผมไม่เข้าใจเกมนี้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับ Move In นะผมย้ายบ้านใหม่หลอนยังไงก็ไม่รู้ มีผู้ชายจ้องมองเรามั้ง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ โอเคครับ ก็จบแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคิดเห็นไงเกมนี้ก็สามารถเม้นได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เกมนี้น่าจะไม่มีใครกดไลค์กดติดตามกูแน่เลยเฮียเกมนี้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย